และแล้วเขาก็บังคับให้ผมนั่งแจ๊ะกับส้วม หรือว่าฮวกอะไรที่อยู่ในส้วมมากิน ที่ถ้าหากผมไม่ทำตามแล้วก็เขาจะ จุดจุดจุดผม นี่นะครับ มันเป็นหนึ่งในคดีที่ป่วยจิตที่สุดที่ทำให้เราได้รู้ว่าไม่มีที่ไหนของโลกนี้นะครับ ที่มันจะปลอดภัยอีกแล้วในทุกวันนี้ เพราะเพื่อนๆเคยคิดกันหรือเปล่าครับว่า กับการแค่เราได้นั่งอยู่ในห้องเราไถมือถือเฉยๆเนี่ยนะ เราก็อาจจะตกเป็นเหยื่อของคนร้ายโรคจิตที่แบบ มันป่วยจิตจนแอดไม่รู้จะเอาอะไรมาบรรยายเลย คือเดนนรกนี่อาจจะยังน้อยไปเลยนะครับ เพราะว่าเหยื่อของคนร้ายที่เขาได้กระทำเรื่องชั่วๆใส่ไปเนี่ย มันมีประมาณ 160 หรือบางทีก็บอกว่า 200 รายทั่วโลกเลยนะ และที่สำคัญก็คือ ไอ้คนร้ายคนนี้เนี่ย เขาไม่เคยได้ไปพบปะกับเหยื่อเขาตัวต่อตัวสักคนเลย ว่าแต่ ไอ้คนร้ายนี้เขาได้ทำยังไง แล้วเราคุณผู้ฟังทั้งหลายเนี่ยจะปลอดภัยจากคนร้ายแนวนี้ได้หรือเปล่า เราก็มาฟังกันเลยดีกว่ากับ อาชญากรที่อันตรายที่สุดบน Dark Web ซึ่งรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary จะเอามาฝากกันในวันนี้นะครับ โดยไอ้ Dark Web ที่ว่านี่นะครับ ถ้าหากใครเป็นแฟนๆของช่องเรามาสักพักหนึ่งเนี่ยก็น่าจะรู้กันแล้วนะว่ามันคืออะไร แต่ถ้าหากเพื่อนๆยังไม่รู้นะครับ แอดก็จะขอเกริ่นสั้นๆก็คือ Dark Web เนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับ กลุ่มของเว็บไซต์ลึกลับกลุ่มหนึ่งที่เราคนใสๆธรรมดาเนี่ยจะไม่สามารถเข้าไปเยือนมันได้นะครับ เพราะว่าไอการจะเข้าไปเนี่ยมันจำเป็นต้องอาศัยเบราว์เซอร์พิเศษอยู่ตัวหนึ่งที่อันนี้แอดไม่ขอบอกชื่อแล้วกันนะเพราะไม่อยากให้ไปเข้ากัน แต่นั่นแหละครับเมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็จะเจอกับทุกสิ่งที่เรียกว่าสารพันความชั่วของโลกบนนี้นะครับได้แฝงอยู่ในนั้นฮะที่มีตั้งแต่การค้าแป้ง การจ้างนักกดปุ่ม shutdown คลิปการทรมานมนุษย์ให้เป็นดุจดั่งโรงเชือดสัตว์อะไรกัน ซึ่งไอตอนแรกๆที่แอดได้ยินเรื่องนี้มาเนี่ยแอดก็ไม่ค่อยอยากจะเชื่อมันสักเท่าไหร่หรอกนะครับ เพราะแบบมันก็ดูเป็นอะไรที่ fiction อยู่ในหนังมากเลยใช่ไหมหากแต่ว่าพอเราลองมาศึกษาเรื่องนี้ดูเข้าเยอะๆนะครับ ก็พบว่าเฮ้ย มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆว่ะ dark web มันเป็นเรื่องที่มีอยู่จริง แล้วไอ้ของจริงบางเรื่องที่อยู่ในนั้นเนี่ยนะบางทีเนี่ยมันก็โหดสลัดกว่าคำกล่าวขานของ dark web ที่เขาได้เล่ากันมาด้วย ดังเช่นเรื่องราวของคนร้ายในวันนี้แหละครับ ที่เขามีนามว่า Matthew Folder ซึ่งหน้าตาของเขาเนี่ยดูเผินๆมันก็แบบเจียมเจียมไม่น่าจะทำอะไรคนได้เลยแต่เอาจริงๆเนี่ยมาจิตสลัดกันเลยทีเดียวนะครับผม โดยเบื้องหลังของบักแมทธิวผู้นี้เนี่ยเอาจริงๆแล้วเขาก็เป็นแบบคนที่เกิดมามีชาติตระกูลอะไรที่ดีจนไม่น่าเชื่อนะครับว่าจะกลายเป็นคนแบบนี้ได้คือแมทธิวเนี่ยสามารถเรียกว่าเป็นลูกของเจ้าสัวคนหนึ่งเลยก็ได้นะครับเนื่องจากว่าคุณพ่อของเฮียแกเนี่ยเขาได้เปิดธุรกิจเกี่ยวกับการผลิตสีอันหนึ่งที่ยิ่งใหญ่มากของประเทศเขาเลยซึ่งมันก็ทำให้ตระกูลของแมทธิวนะครับได้มีเงินมาใช้มากหลายฮะคือมากขนาดที่คุณพ่อเนี่ยบอกว่าแมทธิวเอ็งไปเรียนอย่างเดียวนะไม่ต้องสนใจเรื่องหาตังอะไรหรอกเดี๋ยวตังเนี่ยพ่อจัดการให้ได้หรือว่าอยากได้อะไรนะก็ชี้นิ้วพ่อก็จะสั่งซื้อมาได้นะครับนั่นแหละ บักแมทธิวเองนะครับก็เลยทำตามนั้นเลยครับคือเรียนจนกระทั่งกลายเป็นเด็กเนิร์ดนะเนื่องจากว่าแมทธิวตั้งแต่เด็กนะครับเขาจะมีความชื่นชอบคอมพิวเตอร์มากฮะที่หน้าตาของเขาก็จะเป็นอารมณ์แบบเด็กเนิร์ดคนหนึ่งใส่แว่นหนาเตอะแล้วก็นั่งอยู่หลังห้องอะไรแบบนี้แหละครับ แต่หากว่าความแตกต่างระหว่างแมทธิวกับเด็กเนิร์ดทั่วไปนะครับก็คือแมทธิวเนี่ยพอถึงเวลาปาร์ตี้นะครับเขาก็จะปาร์ตี้ได้บ้าบิ่นไม่แพ้กับคนอื่นเลยฮะนั่นแหละฮะมันก็เลยได้ทำให้บักแมทธิวเนี่ยเหมือนจะเป็นที่รักของเพื่อนๆเยอะอยู่เหมือนกันนะ เนื่องจากว่าเขาก็ทั้งนิสัยดีเรียนก็เก่งหนำซ้ำพอจะไปเที่ยวด้วยกันก็ยังหนุกหนานอีกนะครับ หากแต่สิ่งที่เพื่อนๆของแมทธิวเนี่ยไม่รู้เลยก็คือ เมื่อใดก็ตามที่บักแมทธิวได้กลับมาบ้านแล้วมานั่งอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์นะครับ เฮียแกเนี่ยก็จะกลายร่างเป็นคนที่มีโรคจิตอะไรแบบแปลกๆนะครับคือเขาไม่ใช่จิตแบบแค่นั่งอยู่หน้าคอมแล้วแฟบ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 ตัวเองอะไรแบบนั้นนะแต่ว่ามันจะมีเรื่องราว dark ๆอะไรอื่นๆอีก ที่แบบไอ้สิ่งเหล่านี้แหละในเวลาต่อมาจะทำให้เขานะ่ะกลายเป็นอาชญากรต่อเนื่องนะครับซึ่งช่วงเวลาในการก่อคดีครั้งแรกๆของบักแมทธิวเนี่ยเอาจริงๆนะครับก็ไม่มีใครรู้อย่างแน่นอนหรอกว่ามันได้เป็นช่วงไหนแต่จากสื่อต่างๆที่แอดได้ไปหามาเนี่ยเขาก็สันนิษฐานว่ามันน่าจะเริ่มขึ้นมาในขณะที่บักแมทธิวนะครับได้ศึกษาปริญญาระดับสูงอยู่ในมหาลัยอันทรงเกียรติอย่าง Cambridge University นะครับ ที่ในตอนนั้นเนี่ยก็เหมือนกับบักแมทธิวนะครับจะมีการไปเช่าห้องอะไรอยู่กับพวกเพื่อนของเขาเนี่ยแหละแล้วก็ด้วยความงี่ของเขาเองเนี่ยแหละครับมันก็เลยได้ทำให้บักแมทธิวเนี่ย ตัดสินใจแอบเอากล้องฮะไปติดไว้บริเวณห้องน้ำของเพื่อนสาวในหอพักเนี่ยแหละซึ่งจะติดไว้ทำไมนี่แอดก็ขอละไว้ในฐานที่เพื่อนๆเข้าใจกันก็แล้วกันนะฮะแต่เอาเป็นว่าพอหลังจากที่เฮียแกถ่ายได้เสร็จเนี่ย บักแมทธิวนะครับก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ไม่ได้รู้สึกสำนึกผิดอะไรเลยกับสิ่งที่ตนเองทำครับหนำซ้ำเขาเนี่ยยังเอาเรื่องนี้นะครับไปบอกกับกลุ่มเพื่อนชายในหอพักด้วยประมาณว่าภูมิใจมากกับวีรกรรมว่าตัวเองเนี่ยเจ๋งขนาดไหนที่ได้ทำเรื่องแบบนี้มาได้นะครับแต่ทว่าในเวลาต่อมาพอเรื่องนี้มันเหมือนจะโป๊ะเข้าว่าบักแมทธิวไปทำอะไรอย่างนี้ในห้องน้ำเนี่ยเฮียแกก็แถไปกับพวกเพื่อนสาวทั้งหลายว่าอุ้ยจะไปตื่นเต้นกันทำไมล่ะไอ้ที่ฉันทำไปเนี่ยก็ไม่ใช่อะไรมากหรอกมันก็เป็นแค่การแกล้งกันในมหาวิทยาลัยเท่านั้นนะ University Humor นะ you know ที่พอเรื่องมันเป็นแบบนี้นะครับหลายๆคนก็เหมือนกับไม่ค่อยจะทำอะไรบักแมทธิวได้นะครับก็ปล่อยเขาไปฮะแต่ว่าพอปล่อยบักแมทธิวไปแบบนี้แหละบักแมทธิวนะครับก็รู้สึกเหมือนจะได้ใจเข้าไปใหญ่ฮะซึ่งคราวต่อมาเมื่อเฮียแกได้อายุครบ21ขวบเป๊ะเนี่ยนะฮะบักแมทธิวเนี่ยก็เอาฤกษ์งามวันดียามวันเกิดเขาเลยเนี่ยแหละเป็นโอกาสในการเฮ็ดเรื่องชั่วๆต่อไปนะครับ ที่ skill ในการก่อเรื่องชั่วๆครั้งนี้เนี่ยมันก็ใหญ่ขึ้นมากกว่าเดิมด้วยนะคือเหมือนกับว่าเฮียแมทธิวนะครับจะมีการจัดทริปวันเกิดของตัวเขาเองนะแบบไปชวนเพื่อนๆในชั้นเรียนมานะเฮ้ยพวกเองไปเที่ยวบ้านต่างจังหวัดของข้ากันดีไหมเพราะว่าข้ารวยอะไรแบบเนี้ยนะฮะ ซึ่งมันก็มีเพื่อนๆหลายๆคนนะครับสนใจอยากจะไปเที่ยวด้วยกับบักแมทธิวครับรวมถึงสาวๆแล้วก็เลยแห่ทริปกันไปยังบ้านต่างๆที่อยู่ต่างจังหวัดของแมทธิวนะครับซึ่งเราก็ไม่ต้องสงสัยเลยนะว่าณจุดต่างๆในบ้านนั้นเนี่ยมันจะมีอะไรอยู่ครับคือขนาดในหอพักเนี่ยเฮียแกยังทำได้เลยใช่ไหมแล้วแบบพอเข้าไปถึงเจ้าถิ่นแบบนี้อุปกรณ์อะไรที่แอบไปอยู่นะครับบอกเลยฮะมีครบครับทั้งเวอร์กูบ้าน้อยเวอร์กูบ้าใหญ่รวมถึงวีวีด้วยนะครับมันก็โดนแชะถ่ายเก็บไว้หมดแล้วใช่ฮะ ผู้ชายก็ไม่รอดเพื่อนชายก็โดนด้วยนะครับผมที่เมื่อได้มาเสร็จปุ๊บเนี่ยบักแมทธิวนะครับก็จะนำเอาผลงานเหล่านี้แหละไปเก็บไว้ในคอลเลกชันป่วยๆของเฮียแกนะครับแล้วประเด็นก็คือมันไม่ใช่คอลเลกชันที่เฮียแกเก็บไว้ดูคนเดียวด้วยไง หากแต่ว่าไอ้บักแมทธิวผู้นี้นะครับมันได้นำเอาวิดีโอป่วยๆเหล่านี้ ไปเผยแพร่ลงในสิ่งที่เรียกว่า Dark Web นั่นเองนะครับที่ไอ้เว็บไซต์ที่เขาได้ไปใช้บริการนะครับมันมีชื่อว่าไม่ได้ดิบอกไว้แล้วเดี๋ยวมันเป็นการชี้นำเอาเป็นว่าแอดจะอธิบายให้ฟังแล้วกันนะครับว่ามันเป็นเว็บไซต์แนวไหนก็คือ ให้เพื่อนๆนึกถึงไอ้เว็บไซต์พันทิปของบ้านเรานะครับที่มันจะเป็นเว็บซึ่งเปิดโอกาสให้หลากหลายคนเนี่ยไปโพสต์กระทู้จิปาถะอะไรในเว็บไซต์นั้นได้ฮะ หากแต่ว่าไอ้เรื่องราวจิปาถะในเว็บนี้นะครับมันจะเป็นเรื่องราวที่แบบ dark ๆทั้งปวงแล้วก็ไม่สามารถเอาไปโพสต์ในเว็บไซต์ปกติได้นะครับผมและนอกจากนั้นเองก่อนที่จะเข้าไปสมัครใช้บริการเว็บนี้นะทางตัวเว็บเองเนี่ยมันก็ยังมีการเตือนเอาไว้กับผู้ใช้งานเลยนะครับประมาณว่า นี่เป็นสถานที่ที่สุดป่วยที่สุดซึ่งคุณจะสามารถแบ่งปันผลงานอะไรจิตๆได้ตั้งแต่แนวโซ่แส้น้ำแดงหกโอบจมะแหกเวอร์กูบ้าอะไรที่ถ้าหากคุณจิตแข็งไม่พอแล้วก็ กรุณาอย่าเข้ามาใช้บริการที่นี่เพราะว่าทางเราไม่รับประกันหรือไม่รับผิดชอบอะไรทุกอย่างที่มันจะเกิดขึ้นได้อะไรประมาณนั้นนะครับนั่นแหละเพื่อนๆก็ลองจินตนาการดูว่าเว็บไซต์นี้มันจะโหสลัดอะไรขนาดไหนนะครับผมแล้วก็เหมือนกับว่าไอ้ตัวเว็บไซต์นี้เนี่ยมันจะไม่ได้แค่คนเนี่ยไปโพสต์ลงในเว็บอย่างเดียวนะครับหากแต่มันจะมีการชักชวนให้คนที่ไปโพสต์กระทู้เนี่ย เขาได้กลับมาโพสต์บ่อยๆ แล้วก็หาเรื่องอะไรที่มันโจ๋งครึ่มมากขึ้นด้วยนะครับ ด้วยการที่ไอตัวเว็บไซต์เนี่ยมันเหมือนกับจะมีการให้ ranking ของคนที่ได้เอาของมาโพสต์นะครับ ให้สามารถเลื่อนเป็นขั้นแบบ VIP หรือ VVIP อะไรก็ว่ากันไปนะครับ ซึ่งเราก็ไม่ต้องเดานะว่าหนึ่งในสมาชิก VVIP ดังกล่าวที่ได้โพสต์ของมากที่สุดในเว็บเนี่ย มันก็คือตะบักแมทธิวของเราเนี่ยแหละครับ ซึ่งว่ากันว่าเขาเนี่ยได้โพสต์เยอะขนาดที่ว่า ทั้งเว็บนี่มันน่าจะเป็นคอนเทนต์ของบักแมทธิวกันเลยมั้ง แต่ถ้าว่ามันก็เป็นคอนเทนต์ที่เกิดขึ้นมาจากความเดือดร้อนของคนอื่นอย่างมากหลายยังไงล่ะครับ ซึ่งเรื่องเหล่านี้เนี่ยมันก็จะยิ่งป่วยจิตขึ้นไปอีกหลังจากที่แมทธิวได้จบจากมหาลัยมานะครับ เนื่องจากว่าไอ้ตอนนี้เนี่ยเขาก็ไม่สามารถไปหาคอนเทนต์จากพวกเพื่อนเขาได้แล้วใช่ไหม บักแมทธิวเนี่ยก็เลยต้องเริ่มหาเหยื่อใหม่เป็นการออกล่าเหยื่อแบบ active แทนครับ คือแต่ก่อนเนี่ยแมทธิวก็จะเป็นพวกหลอกล่อเหยื่อให้มายังบ้านมายังรัง หรือว่าสถานที่อะไรที่เขาได้เตรียมกับดักเอาไว้ใช่ไหมครับ แต่รอบนี้เนี่ยบักแมทธิวนะครับได้พุ่งออกไปหาเหยื่อเองแล้วก็ออกไปหายังทั่วโลกเลยด้วยนะครับ เนื่องจากว่าโลกยุคนี้เนี่ยมันก็มีสิ่งที่เรียกว่าอินเทอร์เน็ตกันแล้วใช่ไหมครับ และด้วยความที่แมทธิวเนี่ยมีความสามารถทางด้านคอมพิวเตอร์อะไรอยู่แล้วไงเขาก็เลยได้ใช้ความสามารถอันนี้นะครับไปในการซอกแซกขโมยข้อมูลต่างๆ ของเหยื่อไม่ว่าจะทั้งจากโซเชียลมีเดียอะไรที่เราคุ้นๆกันอย่าง Facebook หรือว่าอะไรเทือกๆนี้นะครับที่มาเจอเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะลากเหยื่อเนี่ยมาปู้ยี่ปู้ยำกันเลยนะฮะซึ่งอันนี้เนี่ยเพื่อนๆก็อย่าเพิ่งกลัวไปนะว่าแบบเฮ้ยเราอยู่บ้านเฉยๆนั่งเล่น Facebook TikTok แล้วเดี๋ยวจะมีคนมาแฮ็กข้อมูลอะไรของเราได้แบบนี้เหรอ ก็ต้องบอกว่ามันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับ แต่ก็ฟังเอาไว้หน่อยก็ดีเหมือนกันเพราะเราก็ไม่รู้หรอกนะว่า ในอนาคตเนี่ยมันจะมีพวกมิจฉาชีพอะไรที่เขาได้ใช้กลยุทธ์คล้ายๆกันแบบนี้หรือเปล่านะครับ ฟังไว้เราจะได้ไม่หลงเป็นเหยื่อนะครับผม โดยวิธีการที่บักแมทธิวเขาจะใช้หลักๆเลยเนี่ยก็คือแกนะครับก็จะไปโพสต์ในพวกกระทู้หรือว่า community อะไรอย่าง Facebook ประมาณนี้แหละ เป็นข้อความแนวๆว่าเขาน่ะอยากจะหาคนมาช่วยเขาจูงหมามาเป็นพี่เลี้ยงเด็กหรือว่ากำลังหาพนักงานทำความสะอาดอยู่ โดยมีการเสนอค่าจ้างเป็นตัวล่อให้ที่แบบสูงมากนะครับ เนื่องจากอย่างที่บอกบ้านของบักแมทธิวเนี่ยเขาก็รวยมากใช่ไหมครับ และการที่แมทธิวได้เลือกใช้การหางานในการไปล่อเหยื่อมาเนี่ยก็เพราะว่าแมทธิวเขาอยากได้เหยื่อที่แบบบอบบางนะครับคืออันนี้มันเหมือนกับจะมีหลักจิตวิทยาที่แบบคนที่ต้องการเงินสูงหรือว่าร้อนเงินเนี่ยก็มักจะทำอะไรที่บ้าๆบอๆได้นะครับแล้วเหยื่อส่วนใหญ่ของแมทธิวเนี่ยเขาก็จะเล็งไว้ว่าเป็นผู้สาวด้วยนะหากแต่ผู้ชายก็มีนะคือเอาจริงๆเหยื่อของแมทธิวเนี่ยมันจะมีตั้งแต่ระดับของเด็กอายุม.ปลายยันไปถึงผู้สาววัยสวก็มีเลยนะครับคือทุกเพศทุกวัยนี่มีหมดครับ ที่พอหลังจากเหยื่อเหล่านั้นได้ทักมาหาบักแมทธิวแล้วเนี่ย บักแมทธิวนะครับก็จะลงมือขั้นต่อไปครับโดยการเสนองานอื่นที่ไม่ใช่งานที่เขาบอกไปตอนแรกอย่างจูงหมาเลี้ยงเด็กอะไรให้กับเหยื่อแทนนะครับแล้วก็บอกว่ามาทำงานนี้ไหมเงินดีกว่านะซึ่งไองานเหล่านี้เนี่ยมันก็อย่างเช่นแบบ ให้เหยื่อนั้นได้ไปใส่เสื้อวันเกิดแล้วก็ถ่ายรูปตัวเองส่งมาให้หรือว่าคอนเทนต์อะไรแนวๆนี้แหละครับโดยจะมีการสัญญากับเหยื่อว่าเนี่ยเธอไม่ต้องห่วงนะเราเนี่ยจะไม่มีการนำเอาคอนเทนต์เหล่านี้ไปเผยแพร่ที่ไหนได้อย่างแน่นอนเลยแต่แบบ เพื่อนๆเคยได้ยินสำนวนนี้ไหมครับว่า ไม่มีสัจจะในหมู่โจร ซึ่งนั่นแหละครับมันก็คือสิ่งที่แมทธิวกำลังจะกระทำเลยคือหากว่ามีเหยื่อคนไหนได้ตกลงไปในหลุมพรางของแมทธิวครั้งนี้นะครับชีวิตเนี่ยมันก็จะวิบัติมาทันทีเนื่องจากว่าแมทธิวนอกจากจะเอาไอ้คอนเทนต์เหล่านี้ไปเผยแพร่ใน dark web สยิวกิ้วแล้วนะครับเขาก็จะเอาไอ้คอนเทนต์เหล่านี้ มาเป็นเหมือนกับตัวขู่ตัวล่อให้เหยื่อเนี่ยได้ทำอะไรที่โจ๋งครึ่มมากกว่าเดิมด้วยนะครับที่จะมีบอกก็อย่างเช่น บังคับให้เหยื่อได้ใส่เสื้อวันเกิดแบบเดิมเนี่ยแหละแต่คราวนี้เนี่ยให้มีการ paint คำลงไปบนร่างกายประมาณว่าฉันเป็นแม่ค้าขายแกงกะหรี่หรือว่าข้อความแนวเหยียดเพศอะไรลงบนตัวด้วยนะครับมีการบังคับให้เหยื่อเนี่ยเข้าไปในห้องน้ำในสาธารณะนะครับหลังจากนั้นก็เอาลิ้นไปแจ๊ะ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 กับฝาส้วมหรือว่าฮวกอะไรในส้วมขึ้นมากินมีการบังคับให้เหยื่อไปแจ๊ะกับโกเต็กแจ๊ะอาหารสุด็อกหรือบางทีก็ฮวกอาหารสุด็อกขึ้นมากินหรือ ถ้าเป็นเหยื่อที่เป็นผู้บ่าวเนี่ยบางทีนะครับบักแมทธิวเนี่ยก็จะมีการ บังคับให้เหยื่อนะครับเอาคลิปหนีบกระดาษที่มันเป็นสีดำๆแล้วมันหนีบแน่นๆนั่นน่ะ มันหนีบแจ๊ะกับแหนมป้ายย่นตัวเองหรือไม่ก็หนีบลงไปบนวีวีเลยนะครับโอ้ my god แล้วหลังจากที่เหยื่อต่างๆได้ส่งคอนเทนต์เหล่านี้มาให้กับบักแมทธิวนะครับบักแมทธิวผู้นี้เนี่ยก็จะทำเช่นเดิมครับ คือเอาคอนเทนต์เหล่านี้เนี่ยไปเผยแพร่ลงใน dark web หรือว่าจะไปเล่นกับทิชชู่เปียกอะไรของเขาอันนี้ไอ้ก็ไม่แน่ใจนะครับผม ที่ การกระทำต่างๆเหล่านี้ของแมทธิวมาตลอดหลายปีเนี่ยก็ว่ากันว่ามันไม่มีตำรวจที่ไหนสามารถตามจับตัวแมทธิวมาได้เลยนะคือเหมือนกับว่าไอ้บักแมทธิวผู้นี้เนี่ยมันจะมีความน่ามั่นมากในการที่มันสามารถปลอมแปลงที่อยู่ IP หรือว่าสร้างตัวตนแปลกๆของตนเองขึ้นมาในโลกโซเชียลบ่อยๆนะครับอย่างเช่นแมทธิวเนี่ยก็จะไปมีอีเมลหลากหลายสร้าง account ปลอมขึ้นมาอยู่มากคักเลยจนว่ากันว่าตลอดเวลาช่วงที่เฮียแมทธิวได้ทำเรื่องชั่วๆเนี่ยมันก็มีตัวตนปลอมๆของแมทธิวนะครับอยู่ในโลกออนไลน์มากถึง70ตัวตนเลยครับที่บางวันเฮียอยากจะใช้ตัวตนไหนเล่นเฮียก็เลือกไปใช้กันเหมือน character select ในเกมเลยนะครับ ซึ่งไอ้ความหน้ามั่นของแมทธิวเนี่ยมันก็เหมือนกับจะมาจากคำสัมภาษณ์จากเหยื่อรายหนึ่งนะครับที่เขาได้บอกว่าตอนนั้นเนี่ยเขาก็เหมือนจะมีการเถียงแมทธิวไปว่าเนี่ย ถ้าหากเอ็งยังไม่หยุดคุกคามข้านะเดี๋ยวข้าจะนำเรื่องเหล่านี้ไปฟ้องตำรวจเลยแต่แมทธิวนะครับก็ได้ตอบกลับมาประมาณว่า ฟ้องเลยฟ้องเลยเพราะว่าไอ้พวก police เหล่านี้เนี่ยมันไม่รู้หรอกว่าข้าอยู่ที่ไหนคือมันมั่นใจระดับนั้นเลยนะฮะแล้วเหยื่อของเขาที่ว่าเนี่ยมันก็ไม่ได้อยู่แค่เพียงบ้านเกิดของบักแมทธิวเท่านั้นนะครับแต่ว่าบักแมทธิวเนี่ยก็ได้มีการไปกว้านหาเหยื่อเหล่านี้นะครับมาจากรอบโลกเลยทีเดียวคือตั้งแต่อังกฤษอเมริกาบราซิลออสเตรเลียนิวซีแลนด์จนกระทั่งถึงอิสราเอลเนี่ย ก็ยังมีเลยนะครับผมจนนั่นแหละมันทำให้คดีของบักแมทธิวนะครับในเวลาต่อมาก็ได้กลายเป็นคดีระดับโลกเลยที่ตำรวจทุกประเทศเนี่ยก็ต้องพยายามร่วมมือกันตามจับไออาชญากรนิรนามเหล่านี้นะครับแต่ทว่าในตอนแรกๆเนี่ยตำรวจนะครับก็ไม่สามารถตั้งหลักหาที่อยู่ของคนร้ายได้ครับคือว่ากันว่าก่อนที่ตำรวจจะไปหาพิกัดของบักแมทธิวได้นะตำรวจทั่วโลกนะครับก็ต้องใช้เวลาอยู่ถึง4 ปีเลยทีเดียวที่ไอระหว่าง4 ปีนี้เองนะครับบักแมทธิวเนี่ยแกก็ไม่ได้อยู่สุขๆด้วยครับแต่มันก็จะเป็น4 ปีที่บักแมทธิวเนี่ย ได้ทวีความชั่วร้ายในการก่อเรื่องจังไรของเขาไปด้วยนะครับคือเหมือนหลังๆเนี่ยไอ้คดีที่บักแมทธิวก่อนะครับเขาจะไม่ได้แบบก่อในแนวแค่ความสู้ซ่าแหนมแข็งอีกแล้วนะแต่มันจะเป็นการก่อคดีเพื่อแบบอยากเห็นว่าคนอื่นได้รับความเดือดร้อนนะอย่างเช่นว่ามันจะมีครั้งหนึ่งนะครับที่บักแมทธิวเนี่ยได้ปลอมตัวเป็นผู้หญิงนะครับเข้าไปในอินเทอร์เน็ตแล้วก็ไปหลอกล่อหาผู้หญิงอีกคนหนึ่งจากประเทศนอกนะครับให้มาเป็นแฟนเขาครับประมาณว่าคืนนี้นะฉันเหงาจังอยากจะหาเบี้ยนมาเกาหูฉันอะไรประมาณนั้นที่ใครสนใจเนี่ยกรุณาติดต่อฉันมาได้เลยนะคะ หลังจากนั้นบักแมทธิวก็จะตีสนิทกับผู้หญิงคนนั้นจนกระทั่งเธอได้กลายมาเป็นแฟนและพอเป็นแฟนเสร็จนะครับบักแมทธิวก็จะเทแฟนคนนั้นทิ้งไปเลยครับ ซึ่งสาเหตุที่เขาต้องทำแบบนี้ในเวลาต่อมาจากการสัมภาษณ์นะครับแมทธิวเนี่ยก็ได้บอกว่าเขาเพียงแค่อยากจะเห็นคนที่ได้รับความเจ็บปวดจากการอกหักอะไรประมาณนี้แล้วก็ดูซิว่าไอ้คนเหล่านั้นนะครับมันจะมีปฏิกิริยาตอบรับกลับมายังไงคือดู มันป่วยซะระดับนั้นนะครับแต่นั่นมันก็ยังไม่พอนะครับเพราะว่านอกจากตัวเหยื่อแล้วเนี่ยหลังๆมานะครับบักแมทธิวเนี่ยก็ได้ลามปามไปคุกคามกับครอบครัวของพวกเหยื่อด้วยครับอย่างเช่นว่ามันจะมีการบังคับขู่เข็นให้เหยื่อเนี่ย เอากล้องนะครับไปแอบติดในห้องปลดทุกข์เพื่อจะเก็บภาพของพี่สาวน้องสาวแม่หรือว่าอาม่าของเหยื่อนะครับคือแบบวัดรุ่นยายนี่เองยังจะเอาอีกเหรอเนี่ยหรือว่าจะเป็นอีกขั้นหนึ่งที่ป่วยจิตมากเลยคือเหมือนกับว่าตอนนั้นเนี่ยบักแมทธิวจะมีเหยื่อคนหนึ่งซึ่งเป็นคุณพ่อวัยหนุ่มที่แกก็ได้ใช้รูปภาพแบบอุ้มตุ้มในการไปล่อให้เหยื่อคุณพ่อเนี่ยได้ส่งคอนเทนต์อันไร้เดียงสาของตนเองมานะครับ if you know what I mean นะซึ่งพอคุณพ่อนั้นเนี่ยได้ตกเป็นเหยื่อของแมทธิวทำอะไรไม่ได้ใช่ไหมแมทธิวเนี่ยก็ได้อัปเกรดไปเป็นเรื่องราวป่วยจิตครับคือเขาได้สั่งให้ คุณพ่อวัยยังหนุ่มผู้นี้เนี่ยไปอัดวิดีโอมาในตอนที่ตัวเองเนี่ยได้เข้าไปบีบแขนลูกสาวตัวน้อยของเขานะครับหรือมันจะมีการเสนอเกมให้เหยื่อได้เอาไปเล่นกับคนอื่นนะครับอย่างเช่นเกมถามตอบที่ก็จะมีกฎอยู่ว่าไอ้ฝ่ายที่โดนถามนะครับก็จะต้องมีการเอาโรม้วนผมร้อนๆน่ะเข้าไปยัดอยู่ในตุ๊กตาหมีนะครับที่ถ้าหากตอบคำถามถูกเนี่ยไอโรม้วนผมเนี่ยก็จะถูกดึงออกฮะแต่ถ้าหากตอบไม่ถูกนะครับโรม้วนผมเนี่ยมันก็จะร้อนขึ้นเรื่อยๆร้อนขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งทำให้ตุ๊กตาหมีของคนผู้นั้นนะครับได้กลายเป็นหมีย่างกันไปเลยทีเดียวนะครับ ที่อันนี้ถ้าหากมีใครสงสัยว่าอ้าวในเมื่อนิสัยของไอ้หมอนี่เนี่ยมันแมวน้ำซะขนาดนี้แล้วมันจะไม่มีเลยเหรอที่เหยื่อรายไหนเนี่ยจะแข็งข้อขึ้นมาแบบข้าจะไม่ยอมทำตามความชั่วของเองแล้วก็มีวิธีการโต้ตอบกลับไปกับบักแมทธิวนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าก็มีฮะแต่เหมือนกับว่าไอ้วิธีการโต้ตอบส่วนใหญ่เนี่ยมันจะไม่สามารถมาใช้กับคนโรคจิตอย่างบักแมทธิวได้เลยนะครับคือจากที่แอดไปเจอมาเนี่ยก็จะมีตัวอย่างหนึ่งแบบมีเหยื่อคนหนึ่งนะเขาเหมือนกับจะสิ้นหวังแล้วไม่รู้ว่าจะไปไหนต่อนะครับเพราะแมทธิวเนี่ยได้ขู่ว่าจะนำเอาคอนเทนต์นี้เนี่ยไปแจกจ่ายที่โรงเรียนหรือว่าไปแจกจ่ายกับญาติมิตรชิดสหายของเขาด้วยนะครับเหยื่อก็เลยบอกว่าเนี่ยถ้าหากเธอทำแบบนี้นะฉันเนี่ยจะกดปุ่ม shutdown ตัวฉันเองเลยแล้วแกเนี่ยก็จะไม่มีวันได้อะไรไปจากฉันอีกเลยนะซึ่งบักแมทธิวในตอนนั้นนะครับก็ตอบมาอย่างเย็นชาเลยแนวๆว่าเอาเลยเอาเลยยังไงตัวเธอเนี่ยก็เป็นเพียงแค่ของเล่นชิ้นหนึ่งสำหรับฉันอยู่แล้วคือต่อให้เธอกดปุ่ม shutdown ไปเนี่ยนะฉันก็ยังจะสามารถเอาสิ่งที่ฉันมีจากตัวเธอเนี่ยไปเผยแพร่ต่อใน dark web ได้อยู่ดีทำเลยสิทำเลยสิคือจริงๆแล้วนะครับมันจะมีเรื่องอะไรอื่นๆที่แบบ แอดไม่รู้ว่าจะเอามาเล่าณที่นี้ได้หรือเปล่านะครับเพราะนี่นะแอดก็พยายามกลั่นกรองแล้วนะว่าไอ้เรื่องที่เอามาเล่าเนี่ยมันจะไม่ไปทำให้ พ่อใหญ่นะครับท่านทรงพิโรธขึ้นมาแต่ก็นั่นแหละฮะมันก็เป็นไอเดียคร่าวๆให้เพื่อนๆได้พอเข้าใจว่าทำไมในตอนแรกๆนะครับแอดถึงบอกว่าคำว่าเดนนรกเนี่ยมันยังไม่สามารถเอามาพรรณนาถึงบุคคลผู้นี้ได้เลยนะครับ แต่ก็เอาเป็นว่าทีนี้เนี่ยเรากระโดดเข้ามาสู่ช่วงเวลาในการสะดุดหกล้มของตะบักแมทธิวนี่กันดีกว่า ที่เรื่องเนี่ยมันก็เหมือนกับจะเริ่มต้นขึ้นมาจากความแฟนตาซีป่วยๆในหัวของบักแมทธิวเองเนี่ยแหละครับก็คืออยู่ๆก็ไม่รู้ว่าแกเนี่ยมีความจิตอะไรในหัวขึ้นมานะบักแมทธิวนะครับก็เลยได้ลงไปโพสต์ในกระทู้ dark web เจ้าเก่าของเขาเนี่ยแหละ ที่รอบนี้เขาก็เหมือนกับจะสร้างบทบาทสมมุติประมาณว่าตนเองนะครับเป็นพ่อซึ่งมีลูกอยู่ไงซึ่งเอาจริงๆแล้วตะบักแมทธิวไม่ได้มีลูกนะแต่แกเนี่ยก็ได้ไปพรรณนาโม้ยใน dark web นะครับว่าประมาณแกอยากจะตืดๆลูกสาวของตนเองไปทำอะไรได้แบบซิดดาซาดิสสุดๆเลยซึ่งอันนี้เนี่ยในสื่อนะครับก็ไม่ได้บอกนะว่ามันเป็นอะไรกันที่แกอยากจะไปทำแต่ว่ามันก็น่าจะ dark มากๆเลยเพราะขนาดว่าคนใน dark web นะครับเขายังต้องนำเรื่องนี้เนี่ยไปแจ้งกับตำรวจเลยครับและนั่นเองแหละด้วยความที่เรื่องนี้มันอาจจะเกี่ยวกับพวก อายุต่ำขวบอะไรพวกนี้นะตำรวจเนี่ย ก็เลยได้เริ่มลงมือสืบสวนเรื่องนี้อย่างจริงจังสุดๆเลยนะครับจนกระทั่งทำให้ในเวลาต่อมาก็เหมือนกับจะมีโปลิสจากสักชาติไหนชาติหนึ่งก็ไม่รู้นะครับเขาได้ไปค้นเจอพิกัดของบักแมทธิวผู้นี้ครับว่า มันได้อยู่ณเบอร์มิงตันแห่งอังกฤษนั่นเองและไอคนที่ก่อเหตุนี้เนี่ยก็มีชื่อว่าแมทธิวโฟลเดอร์นะครับแต่ทว่าไอการที่ตำรวจได้รู้พิกัดกับรู้ชื่อเนี่ยตำรวจก็ยังไม่สามารถไปจับเขาได้อย่างเดียวใช่ไหมเพราะว่าไอในคดีอาญาเนี่ยเหมือนกับว่ามันจำเป็นจะต้องไปหาหลักฐานที่แบบชัวร์ๆ 100% นะว่าไอคนเนี้ยมันเป็นคนร้ายจริงๆนั่นแหละครับในเวลาต่อมาเนี่ยพวกตำรวจนะครับก็เลยมีการส่งสายลับอะไรอื่นๆมากมายเลยไปติดตามกับชีวิตของเฮียแมทธิวแกนะครับแล้วก็ได้มีการแอบถ่ายวิดีโอเป็นช็อตๆอยู่เรื่อยๆซึ่งก็ไม่ต้องบอกนะครับว่ามันก็จะมีบางช่วงนะที่เฮียแมทธิวนะครับแกได้หน้ามั่นขนาดว่าเอาคอมพิวเตอร์ของแกเนี่ยไปเปิดทำเรื่องชั่วๆใน dark web กันในที่สาธารณะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคาเฟ่บ้างรถไฟบ้างซึ่งในเวลาต่อมาไอ้สิ่งทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยแหละมันก็ได้ถูกพวกสายลับเหล่านั้นนะครับบันทึกมาในวิดีโอแล้วก็มันเป็นหลักฐานที่จับให้บักแมทธิวนะครับดิ้นกันไม่หยุดเลยซึ่งก่อนที่จะไปดูกันว่าตำรวจเขาจะจับบักแมทธิวยังไงนะครับผมแอดก็อยากจะถามกับเพื่อนนิดนึงว่า ไอตอนที่เพื่อนๆได้เห็นหน้าตาของตาบักแมทธิวเนี่ยถ้าหากมีใครได้ดูแอดแบบเปิดหน้าจออยู่นะเพื่อนๆนึกถึงตัวร้ายอะไรที่มันอยู่ในการ์ตูนเรื่องอื่นหรือเปล่าคือสำหรับแอดเนี่ยแอดนึกไปถึงไอเนี่ยไอ ตัวร้ายตัวหนึ่งที่มันอยู่ในเรื่อง Powerpuff Girl ซึ่งมันจะเป็นแบบติ่ง Powerpuff Girl แล้วมันก็จะมีลักษณะเนิร์ดๆคล้ายๆกับบักแมทธิวเลยนะคือใส่แว่นหัวโล้นๆแล้วก็มีอารมณ์แบบจิตๆนิดหน่อยซึ่งถ้าหากใครคิดเหมือนแอดเนี่ยก็ช่วยเม้นมาบอกทีนะครับเอาเป็นว่าหมดเรื่องความสงสัยส่วนตัวแล้วเรากลับเข้ามาสู่การจับกุมตัวของบักแมทธิวกันดีกว่าครับที่หลังจากซึ่งตำรวจได้ไปรวบรวมหลักฐานอยู่เป็นระยะเวลานานเลยนะครับในปี 2017 เนี่ยโปลิสนะครับก็สามารถบุกเข้าไปรวบตัวบักแมทธิวได้แล้วครับคือพุ่งเข้าไปในที่ทำงานของเฮียแกเลยแล้วก็ไปจับบักแมทธิวมาด้วยข้อหาโรคจิตต่างๆที่เขาได้ทำเนี่ยแหละครับหากแต่ว่าบักแมทธิวในตอนนั้นนะครับก็ทำหน้าแบบงงๆสุดๆเลยครับว่าอะไรอะไรตำรวจมาจับผมทำไมไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ซะงั้นเลยนะครับ คือมีการเล่นบทบาทละครได้แบบไม่รู้จะสมจริงหรือเปล่านะแต่ถึงแม้ว่าขนาดตำรวจจะลากบักแมทธิวมาสืบสวนอย่างห้องสอบสวนแล้วเนี่ยนะครับผมแต่แมทธิวเนี่ยแกก็พูดคำเดียวครับว่า no comment no comment คือแบบไม่ตอบไม่ตอบไม่ตอบทุกคำถามอะไรที่ตำรวจถามเลยหากแต่ว่าหลักฐานทั้งหมดนะมันมีอยู่แล้วนะครับมันก็เลยได้ทำให้อาชญากรคนนี้เนี่ยได้ถูกตัดสินจำคุกไปเป็นจำนวน 32 ปีครับกับการควบคุมความประพฤติกว่าอีก 6 ปีหลังจากที่แกได้ถูกปล่อยตัวมานะซึ่ง อันนี้เองเนี่ยแอดก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นโทษที่เหมาะสมสำหรับการกระทำของเขาไปหรือยังนะครับผมถ้าหากใครอยากฟังคดีอื่นแนวๆนี้อีกแล้วก็สามารถติดตามได้ที่ #คดีไดอารี่เลยนะครับ หรือถ้าใครมี fan art เนี่ยก็ส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะครับ แล้ววันนี้เนี่ยแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเนอะ บ๊ายบาย